ลำโพงไร้สาย Easy Boom เป็นลำโพงที่ใช้งานง่ายมากๆ เพียงแค่วางมือถือลงไป แค่นี้เราก็สามารถเพลิดเพลินกับเสียงได้แล้วครับ ไม่ต้องเสียเวลาเสียบสาย ไม่ต้องมานั่งเชื่อมต่อบลูทูธให้ยุ่งยาก แถมยังเสียงดีเบสหนักอีกด้วย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้คุณพลาดคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผมเอ DAONUEA Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมได้หาแท่นวางมือถือตัวนี้นะครับไว้สำหรับดูหนังชิวๆแต่ผมก็ไปเจอในโฆษณา YouTube โอ้โห บอกว่ามันน่าสนใจมากนะครับมันคือลำโพงไร้สายนั่นเองนะครับที่สามารถฟังเพลงแบบไม่ต้องเชื่อมต่อบลูทูธเลยนะครับแค่เปิดเพลงแล้วก็วางโทรศัพท์มือถือไว้บนแท่นลำโพงแบบนี้ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธให้เราอัตโนมัติเลยครับผมว่ามันทันสมัยมากๆเลยนะครับจนผมได้ลองสั่งมาใช้ดูนะครับดูว่ามันจะใช้งานได้ดีแค่ไหนเชื่อมต่อได้เสถียรหรือเปล่าแล้วก็มันทำอะไรได้บ้างคลิปนี้อย่าพลาดเลยนะครับไปรีวิวกัน มาดูรูปลักษณ์นะครับโอ้โหมันดูทันสมัยมากๆนะครับมันเป็นลำโพงไร้สายที่มีความสามารถมากกว่าที่คิดนะครับไม่ใช่แค่ว่าวางโทรศัพท์ลงไปอย่างเดียวนะครับแต่มันมีลำโพงในตัวตรงนี้นะฮะเพื่อขยายเสียงจากลำโพงโทรศัพท์ของเราให้เสียงดังกังวานฟังชัดมากยิ่งขึ้นนะครับเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าระบบ Magnetic Field Induction นะครับเชื่อมต่อทันทีเมื่อวางมือถือลงไปนะครับจะใช้ดูหนังฟังเพลงหรือพกพาไปเที่ยวก็สามารถทำได้เลยนะครับคือฟังเพลงได้แล้วก็ชาร์จแบตได้ไปในตัวอีกต่างหากนะครับด้วย Wireless Charge สามารถชาร์จมือถือขณะฟังเพลงโอ้โหผมชอบตรงนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าระบบมันเจ๋งมากๆนะครับแถมยังให้ช่องเสียบสาย AUX ตรงนี้มาให้ด้วยนะครับโอ้โหดีมากๆเลยครับสำหรับการใช้งานนะครับต้องบอกว่าง่ายมากๆเลยนะครับเพียงแค่กดปุ่ม power ตรงนี้จนเป็นไฟสีน้ำเงินแบบนี้นะครับแสดงว่าก็เป็นการแสดงสถานะการทำงานที่พร้อมการใช้งานแล้วล่ะนะครับแล้วก็วางโทรศัพท์มือถือแนวนอนนะครับด้านบนของลำโพงแบบนี้โดยให้โทรศัพท์มือถือนะครับวางอยู่ในตำแหน่งตรวจจับแม่เหล็กของลำโพงแล้วเราก็ปรับตำแหน่งของโทรศัพท์มือถือเพื่อค้นหาเอฟเฟกต์เสียงที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็การเพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยนะฮะเราจะต้องทำการเพิ่มแล้วก็ลดบนโทรศัพท์มือถือของเราเท่านั้นนะครับ เท่านี้แหละฮะก็เป็นการใช้งานได้แล้วนะครับง่ายมากๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของการชาร์จแบต wireless นะครับเราจะต้องทำการเสียบสายชาร์จเข้ากับตัวลำโพงก่อนนะครับไม่อย่างนั้นจะไม่สามารถชาร์จแบต wireless ได้นั่นเองนะครับแต่การชาร์จนะครับจะต้องเป็นสมาร์ทโฟนที่รองรับการชาร์จไร้สายด้วยนะครับซึ่ง สายที่ชาร์จเนี่ยนะครับผมแนะนำให้ใช้สายที่ติดมากับกล่องเท่านั้นนะครับถ้าเป็นสายอื่นที่ไม่รู้จักนะครับอาจจะไม่ติดหรือว่ามีปัญหาได้นั่นเองครับสำหรับการชาร์จจะมีไฟแสดงสถานะนั่นก็คือสีแดงนะครับเมื่อแสดงสีแดงก็คือจะเป็นการชาร์จอยู่นะครับเมื่อไฟดับลงนะครับก็แสดงว่าการชาร์จนั้นเต็มแล้วนั่นเองนะครับโดยเวลาในการชาร์จนะครับจะใช้เวลาเพียงแค่ 2-3 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับความจุแบตเตอรี่ของลำโพงไร้สายตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 1,200 มิลลิแอมป์นะครับก็สามารถใช้งานได้นานประมาณ 5-6 ชั่วโมงนั่นเองครับโอเคครับคราวนี้เราจะมาลองฟังเสียงกันครับว่าเสียงนั้นจะดีแค่ไหนนะครับโอเคก่อนอื่นนะครับผมจะทำการเปิดเครื่องนะครับแล้วก็เอาสมาร์ทโฟนนะครับวางลงไปให้เป็นแนวนอนแบบนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวลองเปิดก่อนนะครับ สัญญาณประมาณนี้นะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นเครื่องขยายเสียงให้ดังขึ้นเลยนะครับ ให้เสียงที่คมชัดตามที่เขาบอกกันจริงๆเลยครับ ใช้งานก็ง่ายมากๆเลยนะครับ ไม่ต้องยุ่งยากอะไรเลย ไม่ต้องเชื่อมต่อบลูทูธด้วยนะครับ เพียงแค่วางโทรศัพท์เข้าไปก็เชื่อมต่อได้แล้วนะครับ ไม่ต้องเชื่อมต่อสายอะไรใดๆด้วยนะครับ จะเชื่อมต่อสายได้ก็มีอยู่เรื่องเดียวนะครับ นั่นก็คือการชาร์จไว้เลยครับ จะต้องเสียบสายชาร์จทิ้งไว้ด้วยนะครับ ไม่งั้นจะไม่สามารถชาร์จได้นะครับ โดยรวมแล้วนะครับก็ให้เสียงดีขึ้นในระดับกลางๆนะครับ ย่านเสียงแหลม ให้ย่านเสียงกลาง รวมถึงเสียงเบสที่แน่นขึ้นด้วยนั่นเองครับ โอ้โห สุดยอดไปเลยครับ ใครที่มองหาเพื่อใช้วางโทรศัพท์แท่นวางลำโพงไร้สายตัวนี้เหมาะกับการดูหนังฟังเพลง หรือคุยโทรศัพท์วิดีโอคอลก็สบายๆเลยนะครับ ในราคาค่าตัวที่ถูกมากๆเลยนะครับ เพียงแค่ 599 บาทเท่านั้นจากราคาเต็มจะอยู่ที่ 899 บาท มีให้เลือกหลายสีครับ ไม่ว่าจะเป็นสีดำ สีแดง สีฟ้า แล้วก็สีเทาครับผม โดยสามารถกดสั่งซื้อได้ในใต้คลิปนี้เลยนะครับ ไปกดสั่งซื้อกันเยอะๆนะฮะสำหรับลำโพงไร้สายไม่ง้อบลูทูธ Easy Boom ก็ได้ทำการรีวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ ผมเอดอนเนชั่นแนลขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผม สวัสดีครับ